พี่ วันนี้ฉันทำแต่ของโปรดพี่มาทั้งนั้นเลยนะ พี่กินเยอะๆนะ
ทอฝันทอฝันออกมาได้แล้วลูก ไม่มีคนแล้วไปกินเร็วๆเขาลูก
จะยาย เออ ยายไม่กินด้วยกันเหรอจ๊ะ
หนูกินก่อนเลยลูกเดี๋ยวยายดูต้นทางให้รีบๆกินเขาเดี๋ยวมีคนมาเห็น
จะจะจะยาย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันอะเป็นไปได้ยังไงอะ ยาย นี่ยายมากินข้าวหน้าศพหรือเปล่า
เปล่านะยายจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
แล้วถ้ายายไม่กินอะกับข้าวที่ฉันทำมาให้ผัวมันจะหายไปไหนหมดเกลี้ยงเลยอะ
ใครจะไปรู้ล่ะ
แปลกจัง หรือว่าจะมีขโมยเข้ามา ยายเฝ้าศาลายังไงอะถึงให้คนนอกเข้ามา
ไม่มีนะไม่มีคนนอกอะไรทั้งนั้นแหละยายเฝ้าทั้งคืนไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
แล้วอาหารมันจะหายไปได้ยังไงยาย
ผัวเองคงมากินมั้ง
ยายจะบ้าเหรอผัวฉันจะมาได้ยังไง
ก็เองเป็นคนเรียกผัวเองมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่ เอ่อ นี่ยายจะให้ฉันเชื่อเหรอว่าผีผัวฉันเนี่ยจะมากินข้าวจนหมดเกลี้ยงอะ
เองไม่เคยได้ยินเหรอที่ใครเขาว่ากันนะว่า คนที่เสียไปยังไม่ถึงเจ็ดวันน่ะเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาเสียไปแล้ว
นี่ พี่จริงๆเหรอ โห วันที่พี่จากไปอ่ะ พี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ พี่คงหิวมากสินะ ถึงได้กินข้าวหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
อะไรนะ ผีผัวแกมากินข้าวจนหมดนี่แกเพ้อเจ้อหรือเปล่ายายบิว
พี่แอน ฉันพูดจริงๆนะพี่ ข้าวที่ฉันทำมาให้ผัวฉันอะมันหายไปหมดเลยอะ
บิวฉันเข้าใจนะว่าแกยังทำใจไม่ได้ที่ผัวแกจากไปอ่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ผีผัวแกมากินข้าวจนหมดอ่ะ มันเกินจริงไปหรือเปล่า
พี่แอน นี่พี่หาว่าฉันบ้าเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าแกบ้าแต่ฉันอยากให้แกตั้งสติดีๆหน่อย ผีมีที่ไหนเล่าแกก็เพ้อเจ้อไปแต่ไอ้เรื่องที่แกพูดอ่ะ มันมันเกินไปอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า มันเป็นเรื่องจริงอะพี่
ยายบิว แกเห็นกับตาเหรอว่าผีผัวแกมานั่งกินข้าวอ่ะ
เออฉัน
ขอโทษนะครับ พวกคุณเป็นญาติกับคนตายหรือเปล่า
เออ ใช่ค่ะ ฉันเป็นเมียเขาเองค่ะ แล้วคุณเป็นสัปเหร่อที่มาทำศพใช่ไหมคะ
ครับ พอดีผมจะมาถามอะว่าสวดสามวันหรือว่าเจ็ดวัน พอดีผมลืมอะ
สามวันค่ะ
อ๋องั้นพรุ่งนี้ก็เผาแล้วสิ ผมจะได้เตรียมการไว้ แล้วพวกคุณบอกญาติๆเขาหมดแล้วหรือยังครับ
ผัวฉันเขาไม่มีญาติที่ไหนหรอกค่ะ พ่อแม่เขาอ่ะก็จากไปหมดแล้ว เหลือแค่ฉันคนเดียวนี่แหละค่ะ
เออ เมื่อวานผมเจอเด็กคนหนึ่งที่ศาลานะ เขาบอกว่าเป็นญาติของผู้ตายนี่ หนู หนูเป็นใครเนี่ย เข้ามาในนี้ได้ไง
เออเออเออคือคือหนู
อ๋อ เป็นญาติของคนตายใช่ไหม
เออใช่ใช่ค่ะ
อืม แล้วไป อ่านี่พวกคุณไม่รู้กันเหรอครับ ถึงว่าเด็กคนนั้นตัวมอมแมมแต่งตัวอย่างกับขอทาน
เด็กขอทานเหรอคะ
อ๋อยายบิว ฉันรู้แล้ว ว่าใครเนี่ยกินข้าวผัวแกหมด
พี่ ฉันเอาข้าวมาให้พี่แล้วนะจ๊ะ จับได้แล้ว
นี่ไงฉันบอกแกแล้วว่ายายเด็กเนี่ยต้องมากินข้าวของผัวแกหมด
อุ๊ยปล่อยนะปล่อยหนูนะอย่าทำอะไรหนูเลยอ่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กอะค่ะขี้ขโมยแบบนี้ได้ยังไงอะ
หนูขอโทษนะหนูแค่หิว
ฉันว่าพาไปส่งตำรวจเถอะ
มานี่เลย
ไม่ปล่อยหนูนะปล่อย
มานี่
ปล่อยนะ
ปล่อยหนูนะปล่อย
พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่หลานยายเหรอ มีหน้าล่ะต้มตุ๋นทั้งยายทั้งหลานเลย
บิวแล้วยายคนนี้แกเป็นใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกเห็นว่ามาเฝ้าศาลาก็นึกว่าเป็นคนของวัด
หืม
แต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่
ไอ้พวกหัวขโมยในวัดในวาก็ไม่เว้นนี่ขนาดข้าวของคนตายนะยังจะมาแย่งกินอีกอ่ะ
พวกแกไม่เคยอดมื้อกินมื้อแกไม่เข้าใจหรอก
แต่ยายก็ไม่ควรทำแบบนี้ไหมอะทั้งขี้ขโมยทั้งขี้โกหกทั้งยายทั้งหลานเลยเนี่ย
แกว่าข้าได้แต่แกอย่ามาว่าหลานข้านะหลานข้าเป็นคนดีไม่เคยโกหก
โอ้เป็นคนดีไม่เคยโกหกเหรอแล้วที่เด็กคนนี้โกหกสัปเหร่อว่าเป็นญาติของผัวฉันล่ะ
ใช่ทำไมเหรอให้หลานข้าเนี่ยกินข้าวพ่อมันไม่ได้เหรอ
นี่ป้าพูดบ้าอะไรเนี่ย
ตอนอยู่อ่ะมันก็ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกมัน แล้วพอมันตายเนี่ยจะให้ลูกมันกินข้าวหน้าศพไม่ได้หรือยังไง
ลูกเหรอ ป้าพูดบ้าอะไรอ่ะผัวฉันไม่เคยมีลูก
ทำไมจะไม่เคยมีก่อนที่มันจะไปแต่งงานกับเองอ่ะมันทำลูกสาวข้าท้องแล้วมันก็ไม่รับผิดชอบ ข้ากับหลานเนี่ยถึงได้ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ไงพ่อมันอ่ะไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูเลย
พี่พี่อย่าไปเลยนะ แล้วลูกในท้องฉันล่ะจะทำยังไง
ปล่อย บอกให้ปล่อย ฉันเนี่ย กำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อกับแม่เนี่ยเลือกมาให้ฉัน ฉันอยู่ดูแลเธอกับลูกในท้องไม่ได้หรอกนะปล่อย นี่ วะ
นางเมย์ปล่อยมันไป ไอ้คนเลว แกกล้าดียังไงมาหลอกลูกสาวฉัน
แล้วจะให้ทำไงอะป้า ฉันกะจะคบกับลูกสาวป้าแค่เล่นเฉยๆไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรด้วยแต่ลูกสาวป้าเนี่ยก็ดันมาชอบฉันเอง <laughs> ต่อจากนี้ก็จัดการกันเอาเองก็แล้วกันฉันไปแหละไม่ยุ่งด้วยหรอก
พี่เป้อย่าไปเลย
ไป
ไม่เป็นไรลูกอยู่กับแม่ หลังจากนั้นลูกสาวข้ามันก็ตรอมใจตาย ข้าก็เสียเสาหลักไปจนชีวิตข้าไม่เหลืออะไรข้ากับหลานก็เลยตกอยู่ในสภาพแบบนี้แกอีแค่มาขอข้าวกินเนี่ย มันยังน้อยไป สำหรับผัวเองต้องชดใช้ให้หลานข้า
นี่พี่ทำแบบนี้จริงๆเหรอ แล้วทำไมยายถึงไม่บอกหนูตั้งแต่แรกล่ะคะ ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของผัวหนูอะ
ถ้าผัวเองอยากจะให้เองรู้อะมันก็คงบอกเองไปแล้วสิ นี่ขนาดมันตายอะมันยังเลือกเก็บไว้เป็นความลับเลย
โอ้หนู น้าขอโทษนะ น้าไม่รู้ว่าสามีน้ามันทำให้หนูลำบากขนาดนี้อะ
เองน่ะมันไม่ผิดหรอก คนผิดน่ะมันนอนอยู่ในโรงนู่น
บิว แล้วแกจะเอาไงต่ออ่ะแกจะเอาเรื่องสองคนนี้ไหม
พี่แอนจะให้ฉันเอาเรื่องเขาได้ยังไงอะแค่นี้เขาสองคนอะก็น่าสงสารมากพอแล้ว ถ้าฉันเอาเรื่องเขาอะ ฉันก็ใจดำเกินพ้นแล้ว ยายกับหลานกลับไปเถอะค่ะ เรื่องทั้งหมดอะหนูจะถือว่าเลิกแล้วต่อกันนะคะ หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมยายกับหลานถึงต้องทำแบบนี้
ขอบใจเองมากนะ ไปเถอะทอฝันกลับกันเถอะลูก
ยายจ๊ะแล้วเราไม่อยู่รอเผาศพก่อนเหรอจ๊ะ
ทอฝัน ถ้าพ่อเองอ่ะเขาอยากให้เองเผาศพเขาอ่ะเขาก็ไปหาเองตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่แล้ว
แต่พ่อเขา ก็ทำให้หนูเกิดมานะจ๊ะ
ยาย เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอหนู
นี่ค่ะ หลังเผาศพอะค่ะ ยายช่วยพาหลานไปหาฉันที่นี่ทีนะคะ
ไปทำไมเหรอ
คือว่า ก่อนที่ผัวฉันเขาจะจากไปอะค่ะ เขาได้ทิ้งสมบัติเอาไว้ เป็นที่ดินแล้วก็เงินในบัญชีจำนวนหนึ่ง ฉันตัดสินใจแล้วนะคะ ว่า ฉันจะแบ่งให้ลูกของเขาด้วย
อะไรนะ
เด็กคนนี้อะมีสิทธิ์ในสมบัติในฐานะลูกของเขา อย่างน้อยอ่ะหนูก็ได้ชดเชยในสิ่งที่สามีหนูทำเอาไว้กับยายแล้วก็หลานค่ะ
จริงเหรอคะคุณ
จริงสิคะ ยายกับหลานเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป
ทอฝัน เราไม่ต้องลำบากแล้วนะ ขอบคุณมากนะ ที่เมตตายายกับหลาน
อย่าเรียกว่าเมตตาเลยค่ะ หนูก็แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเอง
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้า
ไม่เป็นไรจ้ะ เออ อีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะก็ใกล้จะเผาศพแล้วอะค่ะหนูจะอยู่ร่วมพิธีด้วยไหม
หนูอยู่ได้เหรอคะ
อยู่ได้สิคะก็หนูเป็นลูกของเขานี่
ยายจ๊ะ เราอยู่รอเผาศพก่อนได้ไหมจ๊ะ
ก็ได้จ้ะ
งั้นไปกันเถอะค่ะ
แม่ มองอะไร อยากเก็บก็เก็บไปดิ มองทำไมเนี่ย ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะน้องบิว
ฮัลโหลพี่แอนฉันโอนเงินไปให้พี่แล้วนะพี่เห็นยัง
ได้รับแล้วจ้า พี่เอาเงินที่น้องบิวโอนมาให้พี่อ่ะ พี่เอาไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ซื้อของกินดีๆให้แม่จ้ะ
หืม จริงเหรอพี่แอนถ้างั้นฉันขอคุยกับแม่หน่อยนะ
อ๋อ ได้สิจ๊ะ แป๊บนึงนะ แม่ บิวมันจะคุยด้วยอ่ะ เดี๋ยว แล้วอย่าลืมนะ ที่ฉันสั่งให้พูดอ่ะ ต้องพูดดีๆ เข้าใจไหม
ฮัลโหล บิว เป็นไงบ้าง สบายดีไหมลูก
หนูสบายดีค่ะแม่แม่เป็นยังไงบ้างคะ
เออแม่ แม่สบายดีจ้า เออ เงินที่บิวโอนมาน่ะ แอนเขาก็ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ซื้อของอร่อยๆให้แม่กินเยอะแยะหมดเลยลูก
อืมได้ยินแบบเนี้ยหนูค่อยสบายใจหน่อย แม่ หนูขอโทษนะที่หนูไม่มีเวลากลับบ้านไปหาแม่เลยอะพอดีว่าช่วงเนี้ยบริษัทกำลังไปได้สวยเลยอะแม่งานมันก็เลยยุ่ง
จ้าจ้า
โอ้ย ฮัลโหลบิว บิว ไม่ต้องห่วงนะ แค่บิวโทรมาเนี่ย แม่ก็ดีใจแล้วแหละ เออบิว งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ แม่แกหิวข้าวแล้วอะ คุยเลยนักหนาเนี่ยน่ารำคาญเฮ้ย ลงไปเก็บต่อสิ นั่งอยู่ทำไมเนี่ย เก็บให้สะอาดด้วยนะแม่ อยากเก็บนักอะ มันเสียวะ ลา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  โอ้ยเย็นสบายจังเลยว้า
มีความสุขจังเลยนะแอน มีตังค์ใช้หนี้ใช้แล้วใช่ปะ
เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจแล้วก็เอาเอาอย่าเพิ่งตาย ลุกขึ้นมาก่อนมา ลุกขึ้นมา อ่ะ มีตังค์แค่นี้ฉันยัง
เฮีย ฉันยังไม่มีเลยอ่ะพอดีว่า <laughs> ฉันเพิ่งไปเสียพนันมาหมดตัวเลยอ่ะเฮียเฮียรอสิ้นเดือนได้ไหมอ่ะรอให้น้องสาวฉันโอนมาก่อนนะเฮียนะ
ไม่ได้ แกผัดมานานแล้วแอน เดือนที่แล้วอ่ะแกบอกว่าจะใช้ต้นเดือนอ่ะ แล้วพอเดือนเนี้ย แกจะผัดไปสิ้นเดือนอีกเหรอ ฉันไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นนะแอน
อะไรวะเฮีย ก็คนบอกว่าไม่มีไงวะจะอะไรนักหนาวะเนี่ย
นี่แกกล้าขึ้นเสียงกันเหรอ
อย่า เอ็งอย่าทำอะไรมันเลยป้าขอละ
ป้าจะมาปกป้องมันทำไมเนี่ยมันไม่ใช่ลูกป้านะหลบไป
ไม่ ถ้าเอ็งจะตบมันอะเอ็งตบป้านี้
โถป้า โอเค ถ้าอย่างแกป้านะ ส่วนแกฉันให้เวลาแกสามวันนะ ถ้าแกหาเงินมาใช้หนี้ฉันไม่ได้อะ เตรียมตัวโทรจองศาลาวัดได้เลยแกไม่รอดแน่
เป็นอะไรไม่รู้เจ็บตรงไหนไหม
โอ้ย ไม่ต้องมายุ่งแม่น่ารำคาญ เฮ้ย เอาไงดีวะ ต้องหาเงินมาใช้หนี้ไอ้เสียนั่นน่ะภายในสามวัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้เงินมาเนี่ย สงสัยเราได้ไปนอนศาลาวัดจริงๆแน่เลยว่ะทำไงดีวะ เฮ้ย ไม่ออกเว้ย เฮ้ย จริงด้วย โทรบอกยายบิวไงโทรหายายบิวดีกว่า ฮัลโหลบิว
ฮัลโหลพี่แอน มีอะไรหรือเปล่าพี่
เออบิวคือพี่อยากจะขอเงินบิวหน่อยอ่ะห้าหมื่นอ่ะ แม่ไม่สบายพี่จะพาแม่ไปหาหมออ่ะ เออแต่ว่าเงินที่บิวให้มามันไม่พออ่ะ
อะไรนะพี่แอน แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเหรอ ได้พี่ เดี๋ยวฉันรีบโอนไปเลย
จ้าจ้า เฮ้ย เงินเข้าจริงๆด้วยอ่ะห้าหมื่น โอ้ยคุยแค่นาทีเดียวก็มีเงินเด้งเข้ามาแล้ว รู้เงี้ยน่าจะขอยายบิวสักแสนหนึ่งเนาะ เอ้ย แบบนี้ก็ต้องฉลองดิวะ อุ้ย สบายเลยเราต่อยอดได้อีกเยอะเลยเนี่ย
ดับเบิลเดี๋ยวกลับรถเลยนะฉันจะกลับไปปทุมจะไปหาแม่ที่สามโคกอ่ะ
เอ้า แล้วประชุมวันนี้ล่ะครับ
อืม เดี๋ยวฉันเลื่อนเองยังไงอ่ะแม่ก็สำคัญกว่าอยู่แล้ว
ครับผม
แอน แม่หิวข้าวอ่ะ ขอข้าวแม่กินหน่อยสิ
โอ้ยน่ารำคาญแม่ตักเองเลยข้าวเนี่ยอยู่เนี่ยตักเอา
เออ ขอกุ้งแม่บ้างเลย แอน นี่มันเปลือกกุ้งนี่ลูก
เอ้า ก็ใช่ไงแม่เห็นเป็นไรอ่ะจะกินไม่กินฮะ ไปนั่งเลยตรงนู้นเลยไป รำคาญ อืม อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ่ะแม่ ไม่กินอ่ะ ของดีๆนะเนี่ย
ดับเบิลเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะแล้วก็จอดหน้าซอยนี่แหละ
ครับผม
แม่
เอาแม่เอาไป
แม่
บิว
บิว บิวมาเยี่ยมแม่เหรอลูก
นี่มันอะไรกันพี่แอน ไหนพี่บอกว่าแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหันไง แล้วนี่ พี่ให้แม่ฉันกินอะไรอ่ะพี่ทำแบบนี้กับแม่ได้ไงพี่บอกว่าแม่กินอิ่มนอนหลับทุกคืนพี่ทำแบบนี้กับแม่ฉันได้ยังไงอ่ะ
เออบิว มันไม่ได้เป็นอย่างที่บิวเห็นนะ
ไม่ได้เป็นแบบที่ฉันเห็นกันเหรอ พี่ให้แม่ฉันกินเปลือกกุ้งกับหัวกุ้งกับข้าวเนี่ยนะ อ๋อส่วนตัวเองนั่งกินกุ้งเผาด้วยเงินที่ฉันส่งให้แม่เนี่ยนะ หนึ่งลูกอกตัญญู
เน่ จะมาโทษฉันฝ่ายเดียวได้ไง แกเองไม่ใช่เหรอที่ไม่ดูแลแม่ปล่อยให้ฉันดูแลแม่คนเดียวอะ
ใครบอกว่าฉันทิ้งแม่ พี่รู้ปะ ทำไมแม่ถึงยังอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าพี่นั่นแหละ
แม่ แม่ส่งฉันแค่นี้จ้ะเดี๋ยวฉันเดินไปเอง แม่แน่ใจนะว่าจะไม่ไปอยู่กับฉันที่กรุงเทพ
แม่แก่แล้ว ให้แม่อยู่ที่นี่เถอะนะลูกนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าแม่ไปแล้วอ่ะ ก็ไม่มีใครดูแลแอนมัน
แม่อะ พี่แอนเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่สักหน่อยแม่ลืมไปแล้วเหรอว่าเขาเป็นลูกติดพ่อ
แม่รู้ แต่แม่สัญญากับพ่อเขาไว้ก่อนตายน่ะ ว่าแม่จะดูแลแอน รักแอนให้เหมือนลูกตัวเองอ่ะ แม่ไม่อยากผิดสัญญาตอนแก่
แม่พี่แอนอ่ะเขาโตแล้วนะเขาดูแลตัวเองได้แล้ว
ให้แม่อยู่ที่นี่เถอะนะลูกนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ บ้านหลังเนี้ย แม่กับพ่อก็เป็นคนซื้อด้วยกัน แม่ไม่อยากทิ้งมันไปนะลูก
อ่ะอ่ะแม่ดื้อจริงๆเลยถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะส่งเงินมาให้แม่นะถ้าแม่อยากได้อะไรอ่ะก็บอกฉันนะ
แม่ไม่อยากได้อะไรหรอก เพียงแค่ลูกมาเยี่ยมแม่บ่อยๆก็พอละจ้ะ <laughs> โชคดีนะลูกนะ
จ้ะไปนะแม่
จ้ะ
แล้วไง ฉันไม่ได้บังคับสักหน่อย
ขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่สำนึกอีกเหรอ พี่แอนพี่คืนเงินฉันมาทุกบาททุกสตางค์เลยนะ
ไม่มีหรอกเงินอ่ะ ฉันเอาไป ใช้หนี้พนันหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ นี่พี่เป็นหนี้พนันเหรองั้นแสดงว่าที่ผ่านมาที่ฉันโอนเงินให้อ่ะ พี่เอาไปเล่นพนันหมดเลย แล้วพี่ก็ให้แม่ฉันกินของพวกนี้นะนะ
บิว ใจเย็นๆลูก
หนูไม่เย็นแล้วแม่พอกันที ต่อไปเนี้ย แม่ไปอยู่กับหนูที่กรุงเทพนะจ๊ะ ส่วนบ้านหลังเนี้ยหนูก็จะขายทิ้งด้วย
แกจะขายได้ไง ขายแล้วฉันจะไปอยู่ไหนฮะ ขายไม่ได้
นั่นมันก็เรื่องของพี่ พี่อ่ะเป็นปิงดูดเลือดดูดเนื้อแม่มานานมากพอแล้ว พี่โตพอที่จะดูแลตัวเองแล้ว ต่อไปเนี้ยพี่ก็ใช้ชีวิตของตัวเองแล้วกัน
บิว
แม่ หนูขอแล้วนะแม่ ถ้าแม่ไม่ทำเพื่อตัวเองอ่ะ แม่ก็ทำเพื่อหนู ลูกแท้ๆของแม่นะ พี่แอนอ่ะเขาทำร้ายแม่มามากพอแล้ว
แม่ แม่อย่าขายบ้านเลยนะนะ ถ้าแม่ขายบ้านไปฉันก็ไม่มีที่อยู่แม่สงสารฉันเถอะนะนะนะ
สงสารงั้นเหรอ แล้วที่พี่ทำกับแม่ฉันอะคนที่มีพระคุณกับพี่อะพี่เคยสงสารบ้างปะที่แม่ฉันดีกับพี่อะมันก็ดีขนาดไหนแล้ว เราไปกันเถอะแม่
ไม่นะ แม่ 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 ไม่นะ แม่ แม่จะขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะแม่ โอ๊ย